สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 31 มีนาคม คุณได้ The Star นะคะ ส่วนเขาเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ แต่ขึ้นมากลับหัว ก็สำหรับคุณเนี่ยเป็นช่วงเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ คุณยังมีความหวังอยู่นะคะในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าจะเคยมีปัญหามีผิดใจกันนะคะ คุณยังให้ค่าเขายังให้ค่าความสำคัญ แล้วก็ยังอยากไปต่อ ส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นอัศวินถือถ้วยที่กลับหัวเมย์มองว่าเขายังแอบงอนคุณอยู่นะคะ ในใจนะคะยังมีการโกรธกันอยู่หรือว่ายังไม่ยังตึงอะนะคะ ยังไม่ได้แบบ 100%กับคุณแต่อย่างไรก็ตาม อยากให้มองความสัมพันธ์ในแง่บวกทั้งสองฝ่ายนะ remain positive นะคะ แล้วก็ forgiving and learning ตรงนี้ก็หมายถึงการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องเรียนรู้อะค่ะจากความผิดพลาดในครั้งเก่าเนาะแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกนะคะ อนาคตเนี่ยจะได้มีความสัมพันธ์ที่มันราบรื่นนะ